เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพี่รับไปตลาดอีกนะครับ
ค่ะพี่แต๊ก
นิวไปไหนมาแม่บอกกี่ครั้งแล้วอย่าไปยุ่งกับผู้ชายจนๆอย่างไอ้แต๊ก
สวัสดีครับคุณแม่ผมพานิวไปตลาดมาครับ
อย่ามาเรียกฉันว่าแม่ฉันไม่ใช่แม่แกแกมาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยไป
เอาเสียสวัสดีค่ะวันนี้รับของอายกี่ลังดีคะ
จัดมาสองร้อยลังเลยเจ๊อิ๋ว
โหขายดีขนาดนั้นเลยเหรอคะเสีย
คงอายใช้แล้วน้ำยางไหลดีใครใช้ก็ติดใจเสียคิดไม่ผิดเลยที่ตัดสินใจเป็นตัวแทนของอาย
แต๊กแต๊กแต๊ก
ครับเจ๊อิ๋ว
ขนของอายขึ้นรถเสียเลยสองร้อยลังจัดไปลูก
ครับเจ๊อิ๋ว
พี่แต๊ก
เอ้านิวไปไหนมา
เย็นนี้หนูจะชวนพี่ไปกินหมูกระทะกัน
ไปกับพี่แม่ไม่ว่าหรอพี่ไม่อยากทำให้นิวลำบาก
แม่บังคับใจนิวไม่ได้หรอกเดี๋ยวนิวนั่งรอพี่เลิกงานนะ
หนูหนูรู้จักร้านเจ๊อิ๋วมหาโชคไหม
อ๋อร้านนี้ล่ะค่ะ
อ้าวนี่เหรอ โอ้ยหาตั้งนานกว่าจะเจอ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
อุ้ยเจ๊อิ๋วตัวจริงสวยมากพี่มาจากหนองคายเลยนะเนี่ยตามมาซื้อยาทาหน้ายางโขงอายเห็นเขาบอกว่าใช้แล้วน้ำยางไหลดี
ตายแล้วคุณพี่ที่หนองคายก็มีตัวแทนโขงอายค่ะรอบหน้าคุณพี่สั่งกับตัวแทนได้เลยนะจะได้ไม่ต้องมาไกล
เจ๊อิ๋วนี่ดีจังเลยนะครับไม่แย่งลูกค้าตัวแทนด้วย
งั้นผมขอเป็นตัวแทนด้วยได้ไหมครับ
ถ้าสนใจรีบเลยนะคะหนึ่งอำเภอมีตัวแทนได้แค่หนึ่งล้านเท่านั้นจะได้ไม่แย่งลูกค้ากัน
โอ้โหดีเลยครับดีเลยครับ
ตัวแทนทุกคนคือครอบครัวของเจ๊เจ๊รวยตัวแทนก็ต้องรวยเราจะเติบโตไปด้วยกัน
มหาโชคไอ้แต๊กมันทำงานอยู่ที่นี่เองเหรอ ลูกสาวฉันอยู่ไหนคะเอาลูกสาวฉันมาฉันจะแจ้งความจับให้หมด
แม่
ฉันต่างหากที่จะแจ้งความจับเธอมาเอะอะโวยวายอะไรอยู่หน้าร้านของฉัน
นี่เหรอเจ๊อิ๋วมหาโชคเจ้าของยาทาหน้ายางแบรนด์ของอาย
ใช่ฉันนี่แหละเจ๊อิ๋วเจ้าของโขงอายตัวจริงเสียงจริงตอนนี้ฉันรับตัวแทนอยู่นะเธอสนใจไหมล่ะ
บอกไอ้แต่ลูกน้องเธอด้วยอย่ามายุ่งกับลูกสาวของฉันเป็นแค่พนักงานจนๆต้องต่อยไม่เตรียมตัว
โอ๊ยคนจนก็มีหัวใจอย่ามาดูถูกลูกน้องฉันนะยะ
ก็ฉันพูดความจริงก็ลูกน้องเธอมันจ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 น
ถึงผมจะจนแต่ผมก็รักจริงนะครับคุณแม่
บอกกี่ครั้งแล้วอย่ามาเรียกฉันว่าแม่จำเศษสมองจนๆของแกไว้
นี่เธอจะมาดูถูกลูกน้องฉันเกินไปแล้วนะ
ถ้าแกรักลูกสาวฉันจริงต้องหาเงินค่าดองมากองตรงหน้าฉันสิบล้าน
ฮะ
ฮะ
สิบล้าน
สิบล้าน
ไปนิวกลับบ้าน
พี่แต๊ก
อย่ามาทำตัวใจง่ายใจแตกอยู่นี่นะแม่ไม่เคยสอน
นิว
ไปหากินข้าวกินน้ำได้แล้ว
ไม่ถ้าแม่ไม่ยอมรับพี่แต๊กนิวก็จะไม่กินข้าว
นางลูกไม่รักดีฉันนี่ทำทุกอย่างเพื่อแกแต่แกนี่ไฟต่ำจริงๆ
นิว พี่เกิดมาจน เราคงไม่มีวาสนาได้อยู่ด้วยกันพี่ขอโทษ
อ่ะโขงอายจะช่วยให้ชีวิตเธอดีขึ้น
ยังไงครับเจ๊อิ๋วจะให้ผมเอาโครงอายไปสู่ขอน้องนิวเหรอครับ
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นเจ๊จะให้เธอเป็นตัวแทนโขงอาย
จริงเหรอครับเจ๊อิ๋ว
โขงอายเป็นยาทาหน้ายางที่ชาวสวนยางยอมรับใช้แล้วน้ำยางไหลดีจนต้องกลับมาซื้อซ้ำเธอรู้ไหมคนที่เป็นตัวแทนโขงอายเขาลืมตาอ้าปากได้เลยนะแต๊ก
โขงอาย
นี่เธอรู้ไหมลูกสาวฉันน่ะมีแต่เศรษฐีมาชอบทั้งนั้นเลยนะ
อุ้ยลูกสาวคนเดียวของเธอ เป็นหน้าเป็นตาจริงๆเลยนะ
ใครที่ให้สินสอดฉันถึงสิบล้านฉันถึงจะยกลูกสาวให้
สวัสดีครับผมมาแนะนำยาทาหน้ายางของไอครับ
จนๆฉันไม่เอามาเป็นลูกเขย ฮะไอ้แต๊กนี่เหรอวิธีหาเงินสิบล้านมาขอลูกสาวฉัน <laughs> ลูกสาวฉันแต่งงานชาตินี้นะไม่ใช่ชาติหน้ากระจอก
พ่อหนุ่มเป็นตัวแทนของอายเหรอ
อ๋อใช่ครับ
เอามาให้เจ๊เลยร้อยลัง ที่นี่ของอายขายดีเจ๊สั่งประจำอยู่แล้ว
เฮ้ยขอบคุณมากครับเจ๊ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เจ๊พรนี่ก็ผ่านมาหนึ่งปีแล้ว เมื่อไหร่ลูกสาวจะแต่งงานสักที ระวังจะขึ้นคานเอานะ
ก็ไม่มีใครหาเงินสิบล้านมากองตรงหน้าฉันสักที
มาส่งของอายครับ
อ้าวเสียวันนี้มาส่งเองเลยเหรอคะ
ฮะ นั่นไอ้แต๊ก
ยายพรเธอจะเรียกแบบนั้นไม่ได้นะ นั่นเสียแป๊กเลยนะ
เสียแต๊ก
ผมพร้อมจะไปสู่ขอน้องนิวแล้วครับพร้อมสินสอด สิบล้าน ทีนี้ผมจะเรียกคุณแม่ได้ยังครับ
เอออุ้ยได้สิจ้าคุณลูกเขยของแม่
เฮ้ยรักนี้สมหวังเพราะของอายช่วย
สวัสดีจ้า มาเปิดร้านใหม่เหรอ
จ้าเราชื่อนิวนะมาเปิดร้านเครื่องสำอางที่นี่น่ะ
เราชื่อเอยเปิดร้านเสื้อผ้าอยู่ข้างๆ มีอะไรก็บอกเราได้นะ
จ้าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
นิว ฉันเห็นเสื้อตัวนี้เหมาะกับนิวมากมากฉันเลยเอามาให้
อุ๊ยไม่เป็นไรเอ้ยเราเกรงใจ
ไม่เป็นไรเล็กๆน้อยๆน่ะเพื่อนบ้านกัน
งั้นเอยเอานี่ไปนะนี่จากโลชั่นฟอกผิวมีถุงมือด้วย
อุ๊ยขอบคุณนะนิว ฉันโชคดีจังเลยที่มีเพื่อนบ้านแบบเธอนะ อ้าวน้องอ้ำลูกค้าประจำวันนี้เสื้อผ้าเข้าเยอะเลยนะจ๊ะ
อ๋อ เดี๋ยวหนูขอไปดูร้านเครื่องสำอางเปิดใหม่ตรงนี้ก่อนค่ะ
อ้าวน้องอ้ำมาแล้วเหรอมาดูเสื้อผ้ามาดูเสื้อผ้าเร็วๆ
เออเอาไว้วันหลังนะคะพี่
ทำไมล่ะ
เออวันนี้หนูช็อปเครื่องสำอางเพลินไปหน่อยค่ะ เงินหมดเลย เดี๋ยววันหลังหนูมาอุดหนุนนะคะ
เฮ้ยถ้าไม่มีร้านยายนิวนะฉันได้ขายตั้งนานแล้ว
เอ้ยทำอะไรอ่ะ
โอ๊ยโทษทีนะฉันเลื่อนถังขยะ
เป็นบ้าอะไรเนี่ย เสร็จฉันแน่ยายเอ้ยนี่ไหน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 ให้มันขาดไปเลย
วาย เสื้อขาด พี่คะ อันนี้เทรนใหม่เหรอคะพี่
เทรนอะไรคะคุณน้อง
ก็เสื้อขาดลุ่งริ่งขนาดนี้ เป็นเทรนใหม่เหรอคะ
ใหญ่นิวแน่เลย เธอใช่ไหมทำเสื้อฉันขาด
ก็เธอมาแกล้งฉันก่อน
แต่ฉันไม่ได้ทำของเธอเสียหายเลยนะเอาเสื้อที่ฉันให้เธอคืนมา
งั้นเธอก็เอาครีมที่ฉันให้เธอคืนมา
เออ ฉันใช้หมดแล้ว
ใช้หมดแล้วก็เอาเงินคืนมา
งั้นเธอเอาค่าเสื้อฉันมา
ได้เอาไปเลยและต่อไปนะไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีกยายประสาท
เฮ้ยฉันไม่น่ามีเพื่อนบ้านแบบเจนี่เลย
หมอนผ้าห่มอันนี้สวยจัง ชมพู่เจ๊มา
จัดชั้นใหม่กันเหรอ
ค่ะเจ๊
ใช่ค่ะมะเหมี่ยวฉันไปดูเสื้อผ้าร้านนั้นก่อนนะ
เดี๋ยวอันนี้เวลางานนะเธอจะไปยังไง
เออนะฉันไปแป๊บเดียวไม่นานหรอก
มะเหมี่ยวเห็นชมพู่ไหมเจ๊ว่าจะให้ชมพู่ไปจัดล็อกนั้นใหม่
เออชมพู่เข้าห้องน้ำอยู่ค่ะเจ๊
เอาถ้าออกมาแล้วบอกไปหาเจ๊หน่อยนะ
ค่ะ ทำไมมันไปนานจัง ไปอดหลับอดนอนมาแต่ไหน
ก็ดูผู้จีนนะสิ จนตีสี่ยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย
ชมพู่ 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 เจ๊คะเจ๊ชมพู่ไม่สบายค่ะ เจ๊มา
ชมพู่เป็นอะไร
ชมพู่บอกว่าปวดหัวมากค่ะ เหมือนจะเป็นลมเลย
ใช่ค่ะเจ๊อยู่ดีๆหนูก็ปวดหัวมากเลยอยู่เฉยๆก็วูบ
ถ้าไม่ไหวก็ไปหาหมอไม่ต้องทำงานแล้ววันนี้ไป
มาเหมียวแกดูนี่สิ blush on ที่เข้ามาใหม่สีสวยมาก เดี๋ยวเราเอาไว้ไปทำรีวิวหน้าเพจร้านดีไหม เจ๊จะได้เห็นว่าเราขยัน
อืม ก็ดีนะ แต่ไม่รู้ว่าเจ๊จะสนใจไหม
สนสิ แกจำได้ไหมว่าเดือนนี้ใครขายดีสุดจะได้เลื่อนเป็นหัวหน้า
อืม งั้นก็ขอให้แกได้นะแบม
มะเหมียวแบม อย่าลืมโพสต์สินค้าที่พวกหนูทำรีวิวลงก่อนเที่ยงนี้ด้วยนะ ถ้าใครทำดีเดี๋ยวเจ๊จะพิจารณาเป็นพิเศษ
ได้ค่ะเจ๊
เดี๋ยวฉันไปถ่ายไว้ตอนนี้เลยจะได้เสร็จไว
ได้เลยเดี๋ยวฉันไปถ่ายช่วย
แบม คลิปที่เราถ่ายตัดเสร็จแล้วนะ เที่ยงแล้วเราลงตอนนี้เลยละกันเนาะ
จัดไปเลยมะเหมียว
สวัสดีค่ะ ขอถามหน่อยค่ะ blush on ที่คนรีวิวในเพจร้านอนาช็อปคือสีอะไรคะ คนที่รีวิวพูดเก่งมาก
อ๋อเพจร้านเหรอคะหนูกลับมา
หนูเองค่ะ
จริงเหรอคะ เก่งมากเลยค่ะ พูดน่าฟังมาก ฉันเลยอยากมาซื้อ
แกทำไมแกบอกลูกค้าว่าคลิปนั้นแกทำคนเดียว ทั้งที่เราทำด้วยกันสองคน
ก็ฉันเป็นคนตัดคลิปและพูดเยอะกว่าเธอ ลูกค้าก็ชมฉันด้วย แกจะเอาอะไรอีก
ฉันไม่ได้อยากได้คำชม ฉันแค่อยากให้แกเห็นว่าเราทำด้วยใจกันจริงๆ ไม่ใช่แย่งกันแบบนี้ ไม่เป็นไรหรอกมะเหมี่ยว ถ้าการที่เธอจะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วทำให้เธอมีความสุข ฉันก็ยินดีด้วยนะ
ในที่สุดเราก็สอบติดแล้ว เราจะได้เป็นพยาบาลด้วยกันแล้วนะเอ้ย ไปไหนเราก็จะไปด้วยกัน เพราะเราเป็นเพื่อนรักกันไงนิว เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะเอ้ย
โอเคเลยนิว
เอ่อขอโทษนะครับ ห้องทะเบียนไปทางไหนอะครับ ห้องทะเบียนไปทางไหนครับ
ห้องทะเบียน
เอาห้างทะเบียนไปทางนู้นค่ะ
ทางนู้นค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ย้ายมาใหม่เหรอ
หุยหล่อจัง
เอ้ย ตอนเที่ยงไปกินก๋วยเตี๋ยวปะ
วันนี้เราไม่ว่างอ่ะนิว เธอไปกินคนเดียวได้ไหม
อะไรอ่ะ เป็นเพื่อนกันมาสิบปีเราไม่เคยแยกกันกินข้าวเลยนะ
ก็วันนี้เรามีธุระ
เอ้ย
พี่แกฟี่คะ
ว่าไงครับ
ไปกินข้าวเที่ยงด้วยกันไหมคะ
อ๋อ ได้ครับ
ข้าวมื้อนี้อร่อยมากเลยค่ะ สงสัยเป็นเพ่อกินกับพี่เกฟฟี่แน่เลย
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
นิวฉันหาเธอตั้งนานเธอจำพี่เกฟฟี่เด็กใหม่ได้ปะ
อืมจำได้
วันนี้ฉันได้ไปกินข้าวกับพี่เขาด้วยแหละยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งหล่อตัวก็หอมหอม นิว
วันนี้ฉันจะไปบอกชอบพี่เกฟฟี่เธอต้องแพ้ฉันแน่ๆนางเอ๋ย
พี่เกฟฟี่
ว่าไงครับน้องเอ๋ย
อืมพี่เกฟฟี่มีแฟนหรือยังคะ
เอ่อ ยังไม่มีครับ
เป็นแฟนกับหนูไหมคะหนูแอบชอบพี่มานานแล้ว
ก็น่ารักดีนะ เอาดิ
โอ้ยวันนี้เป็นวันมอบตัวเข้ามหาลัย ทำไมนิวยังไม่มาติดต่อก็ไม่ได้ทำยังไงเนี่ย นิวหายไปไหน นี่ก็ผ่านไปแปดปีแล้วที่ติดต่อนิวไม่ได้เธอหายไปไหนเราคิดถึงเธอจังเลยนิว
เอ่อที่นี่มีสินค้าของ Skintific ไหมคะ
มีค่ะ นิว
เอ้ย
เธอไปอยู่ที่ไหนมาฉันตามหาเธอตั้งนานฉันคิดถึงเธอมากรู้ไหมนิว
นี่เธอมาเปิดร้านเครื่องสำอางเหรอ
ใช่เราไม่ได้เรียนต่อเพราะเราสัญญาว่าจะเรียนต่อพยาบาลด้วยกันแต่เธอก็หายไป
เออคือ
ที่รักครับ
อ้าวที่รัก
เราว่าจะออกไปรับลูกก่อนนะ
เอยกับพี่เกฟฟี่
เราแต่งงานกันนานแล้วน่ะว่าจะเชิญเธอแต่ติดต่อเธอไม่ได้
ยินดีด้วยนะ เราขอตัวกลับก่อนนะ